ดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันซึ่งเป็นดวงประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับ คำพยากรณ์เป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับในคำพยากรณ์จึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะว่าไม่ตรงกับดวงผู้ใดเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรับเอาแต่พลังงานบวก พลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังใจในการดำเนินชีวิตของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ7ถ้วยวันนี้ชาววันอาทิตย์ มีสิ่งที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจเลือกที่จะทำนะครับต้องใช้จินตนาการในการที่จะตัดสินใจ เพราะว่ามีตัวเลือกให้เลือกมากมายนะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือวันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ในเรื่องของความคิดฟุ้งเฟ้อก็ได้นะครับ6เหรียญ เส้นทางของการเงินนะครับที่มีความคล่องตัวดี มีรายรับเข้ามาแล้วก็มีรายจ่ายออกไป เช่นกันนะครับ การงานการเงินที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ใครวันนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ทำงานนะครับก็อาจจะใช้วันหยุดออกไป ในการทำบุญหรือบริจาคทาน ซึ่งเป็นการแบ่งปันให้กับผู้ด้อยโอกาสก็ได้นะครับ อัศวินถือดาบ บางท่าน อาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างจังหวัดเกิดขึ้นนะครับ หรือไม่ก็มีปัญหาที่ต้องให้เดินหน้าในการที่จะแก้ไขต่อไปนะครับ แต่บางที ชาววันอาทิตย์ก็อาจจะมีความใจร้อนบ้างนะครับ ก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าใจร้อนเกินไปบางทีก็อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้นะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ The Emperor การงานที่มีความมั่นคงเป็นอย่างดีนะครับ การทำงานก็ราบรื่นเป็นไปด้วยดีบางท่านก็อาจจะได้รับงานใหญ่ๆ ให้ รับความไว้วางใจ จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะครับจะมีการติดต่อหรืออาจจะทำธุรกิจกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นก็ได้ในวันนี้ เด็กถือถ้วย บรรยากาศที่สดชื่นที่เติมเต็มเข้ามาให้ได้รับในวันนี้ อาจจะเป็นวัน หยุดของหลายๆท่านก็ได้นะครับในวันนี้ที่ไม่ได้ทำงาน ซึ่งบุตรหลานบริวารอาจจะนำความสุขความสดชื่นของหัวใจเข้ามาเติมเต็มให้ในวันนี้นะครับ ราชินีถือดาบ ปัญหาอาจจะมีเข้ามากวนใจ ซึ่งต้องใช้ความอดทนในการที่จะ จัดการกับปัญหาเหล่านั้นนะครับ แต่ก็มีสติในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้เป็นอย่างดี ทุกๆอย่างก็มีความราบรื่นเป็นไปด้วยดีนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับหนึ่งไม้เท้า มีงานใหม่ๆที่จะให้ริเริ่มทำ เป็นงานที่จะมีความก้าวหน้าและก็มีความมั่นคงได้ดีในอนาคต บางท่านก็อาจจะได้มีการเรียนต่อนะครับ หรือคนโสดวันนี้อาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ นะครับ 8ไม้เท้า โอกาสของงานที่มีเข้ามาให้ได้ทำ ที่จะสร้างเงินสร้างรายรับให้มีเป็นกอบเป็นกำบางท่านมีโชคลาภดีๆที่จะได้ลุ้นรับเงินก้อนโตก้อนใหญ่ๆก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะมีการเดินทางไกลในเรื่องของการงาน หรือได้ติดต่องานกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ราชินีถือเหรียญ ความสำเร็จในการงาน การเงินก็มีการเติบโต รายรับมีมากมายเข้ามา ให้ได้รับอย่างมั่นคงนะครับ ที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะสร้างงาน ที่เกิดความสำเร็จมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างดีนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ ราชาถือถ้วย การได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เติมพลังดีๆให้ทั้งกายและก็ใจ ก็ทำให้การงานนั้นมีความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แม้ว่าการงานจะไม่โดดเด่นแบบพุ่งทะยานก็ตาม แต่ก็เป็นไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงนะครับ สามดาบ วันนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดความหงุดหงิดใจขึ้น อาจจะมีการปิดใจกับเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือไม่ก็ทีมงานนั้นไม่ค่อยที่จะลงรอยกันเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีการ ปิดใจขัดคอกันในการทำงาน ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยนะครับในเรื่องของการที่จะทำให้เสียเงินเสียทรัพย์สินได้ในวันนี้ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ หนึ่งถ้วย ความรักที่อาจจะพบเจอ ที่มีผู้มอบเข้ามาให้ ที่จะได้พบเจอเป็นรักแรกพบเกิดขึ้นก็ได้ในวันนี้ หรือใครที่มีคู่อยู่นะครับถ้าปรารถนาที่จะมีบุตรก็อาจจะได้รับข่าวในเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็ได้นะครับ วันพฤหัสบดี Judgment ใครที่รอคอยผลของการทำดีนะครับวันนี้อาจจะมีผลลัพธ์ ที่ดีเกิดขึ้น จะมีคำตอบให้ก็ได้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่แย่ๆก็ให้เปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมาแทนนะครับจากผลของการกระทำความดีของชาววันพฤหัสบดีนะครับ สี่ดาบ จะเรื่องงานหรือว่าจะเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับ ในวันนี้ถ้าว่าจะขยับกระเยื่อนเคลื่อนไหวแล้วจะทำให้ไม่มีความปลอดภัยเกิดขึ้น ก็นิ่งๆเฉยๆไว้ก่อนนะครับน่าจะดีกว่า ไว้ให้สถานการณ์ดีๆก่อนแล้วค่อยๆที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ ใครที่ทำงานวันนี้ก็ ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะบางทีท่านอาจจะเกิดการป่วยในระหว่างการทำงานเกิดขึ้นก็ได้นะครับรักษาสุขภาพกันเป็นพิเศษ หนึ่งเหรียญ โชคลาภของ ทางการเงินก็มีเข้ามา ให้ได้รับนะครับโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็มี ที่จะนำพาไปสู่ความมั่นคงและก็มั่งคั่งได้ดีในอนาคต ในความรัก ก็จะได้พบเจอกับคนที่อาจจะมีฐานะดีนะครับคนที่เป็นคู่กันแล้ว ก็จะช่วยกันสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นเพื่อนำความสุขความมั่นคงมาสู่ครอบครัวนะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ หนึ่งดาบ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเข้ามา ให้ได้เริ่มในการแก้ไขปัญหานั้นนะครับก็ใช้สติและก็ปัญญานำมาแก้ไขปัญหาอุปสรรคเหล่านั้น และก็มีการเลือกแนวทางที่ดีกว่าเดิมที่จะสร้างโอกาสพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาสดีๆให้เกิดความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นนะครับ The Devil บางท่านอาจจะพบเจอรักที่มีความลุ่มหลง อยู่ในสถานการณ์ที่ยากและลำบากที่จะถอนตัว หรือบางท่านวันนี้อาจจะมีการออกไปใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือย เพื่อเติมความสุขความปรารถนาให้กับตัวเองนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะมีการหมกมุ่นอยู่กับการทำงาน บางทีเวลางานนั้นหมดแล้ว แต่ท่านก็ยังเอาเวลาส่วนตัวของท่านนั้น อยู่กับการทำงานนะครับ 9 เหรียญ การทุ่มเททั้งกายและก็แรงใจ กับการงานที่ทำการงานก็มีความมั่นคงดีนะครับสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ให้มีรายรับ เป็นอย่างดีนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ อัศวินถือไม้เท้า คนที่ทำงานประจำวันนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับ มีโอกาสที่ อะไรใหม่ๆจะเปลี่ยนแปลงเข้ามา ให้มีความดีให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ จะมีการนำไอเดียใหม่ๆเข้ามาพัฒนา ในเรื่องของการงานเพื่อให้เกิดความสำเร็จสู่เป้าหมายที่ดี The Empress ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมีเงินทอง มากมายด้วยทรัพย์สินนะครับการงานก็สร้างรายได้รายรับเป็นอย่างมั่นคง จะงานอาหารเครื่องดื่มงานด้านการเกษตรต่างๆหรือจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคหรือไม่ก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับผู้หญิง มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดีนะครับ5ถ้วย ในความรักก็ยังรู้สึกกับ รักที่มีความผิดหวังที่ล้มเหลวมีการสูญเสียไปแล้ว ใจก็ยังไม่เปิดที่จะรับรักใหม่ๆที่จะมีเข้ามามอบให้นะครับก็จะ อยู่ในห้วงของความระลึกถึงกับรักในอดีตอยู่นะครับในช่วงนี้ การพยากรณ์ดวงรายวัน ประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิด ผมหมอหยุ่นก็ได้พยากรณ์ครบ ทั้ง 7 วันเกิดแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ พบกับผมหมอหยุ่นใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ